ดูหนัง ตัดแบบเพลินๆ ดูแบบเพลินๆบ้างไง จะได้ไม่ต้องแบบมีมีแต่แบบเก่งๆเงี้ย <laughs> พี่มาใกล้ๆอย่างนี้ให้ตุ๊กโอเค นี่แหละ นี่แหละ มันมีมุม อึดอัดไหมมุมเนี้ย
อืม
เนี่ยอึดอัดไหมเนี่ยมุมเนี้ย
อืม
เห็นชัดเลยใช่ไหมในกล้องเนี่ย
ใช่ชัดแจ๋ว
เนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่จะเจ็บเนี่ย เนี่ย มันมีมุมของมัน มันแทงลงไปอ่ะ อึดอัด
อื
อืม
ม
แข็งเป๊กอ่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้ซีดนะคะ
<laughs> มองดู มองดูไอ้กล้องตุ๊กอะมันชัด มันแจ่ม เนี่ย เบาแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยมันเห็นไหม พอตัดออกโบเลย
ค่ะเกลี้ยงเลย
โบเลยอ่ะ อืม เอาแบบดูเพลินๆบ้าง ดูที่หนังนิ้วเดียว <laughs> หนังนิ้วเดียวนะเนี่ย
อืม
โอเค เบาแล้วเนาะ
เยี่ยมมากเบาแล้วค่ะปิด